บ้าน ตอนที่ยังไม่เสร็จตอนที่กำลังทำยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะ หมายความว่ากำลังสร้างไปเรื่อยๆ ก็มีคนมาจอดรถขอซื้อบ้านนะสองครั้งแล้วสองรอบแล้วเขาจะถามเลยว่าบ้านนี้ขายไหมอะไรไหม บอกไม่ขาย ที่ตัดสินใจใช้ Modern Tage ใช่ไหมก็คือวันนั้นน้องเขาสามารถที่จะร่างแบบออกมาตามที่เราต้องการเพราะพี่สาวพี่อยู่ต่างประเทศคุยกันพี่ไปอยู่กับน้องสถาปนิกพี่สาวพี่อยู่ต่างประเทศเขาบอกเขาจะเอาบ้านแบบนี้จะเอา bay window จะเอาอะไรน้องน้องเขาทำให้มาเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามนี้เลยตามที่เราต้องการ แล้วก็เขาสามารถที่จะทำเขาเรียกทำแบบมาให้พี่ณตรงนั้นได้เลย แล้วบอกว่าราคาเท่านี้เท่านี้ พี่ก็เออเอาเลยเลยตัดสินใจเอาเลยตรงนั้น ทางนู้นเขาก็บอกว่ามีอะไรให้ติดต่อเขาตรง สมมุติว่ามีคนงานล่าช้าหรืออะไรอ่ะพอโทรไปไลน์ไป ก็จะไลน์ถามแล้วทางนู้นเขาจะตอบมาทันทีเลยว่าอ่ะให้ส่งคนนี้มาดูส่งคนนี้มาดูพูดง่ายๆเขามีคำตอบให้เราทุกครั้ง เวลาที่เรามีปัญหา เนี่ยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ดีตรงนี้ ประทับใจเหรอประทับความกระตือรือร้นของเจ้าหน้าที่มั้งเอาพูดง่ายๆว่าแบบหมายความว่าเวลามีปัญหาโทรหาทุกครั้งแล้วก็เขามีการตอบรับทุกครั้งมีให้คำตอบเราว่าวันนี้วันนี้นะ จะมาทำนี่มาทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ชอบดีใจดีใจที่แบบอยากเข้าอยู่อะใช่ไหมอยากที่จะแต่งบ้านของเราแล้วตอนที่ยังไม่เสร็จตอนที่กำลังทำยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะหมายความว่ากำลังสร้างไปเรื่อยๆก็มีคนมาจอดรถ ขอซื้อบ้านนะ สองครั้งละสองรอบแล้ว เขาจะถามเลยว่าบ้านนี้ขายไหมอะไรไหม
ทำไมเขาถามอะ
เขาชอบมั้งสวยชอบมาจอดรถเบนซ์มาถามบอกว่าขายไหม บอกไม่ขาย เพราะเราอยากอยู่เอง